น้ำปลาร้าค่ะตำพริกกับมะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็เอา ใส่ชูรสเลย นะคะ กำลังลวกกุ้งอยู่จ้าลวกกุ้งพอสลดนี่แหละ เราไม่ต้องลวกนานนะคะเดี๋ยวมันจะแข็ง ลวกพอสลดแล้วเราก็เอาน้ำแข็งมาใส่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ ตำส้มตำต่อค่ะทุกคน เราใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสเสร็จแล้วก็ บีบมะนาวใส่เลย ใส่
ビール飲むかな。
นั่นเด้ แล้วก็ซั่วเลยค่ะซั่วเลย ตำหลายก็ได้ค่ะ กินสองคน เดี๋ยวมันจะไม่หมดนะคะ เดี๋ยวชิมรสก่อน อร่อยแล้ว แล้วเราก็เอากุ้งของเราลงเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คนคนโคเลโคเลนะคะ นี่ ไม่ใช่กุ้งสดค่ะ กุ้งลวก กุ้งน็อกน้ำร้อนค่ะ พอสลดนี่แหละค่ะ มันถึงค่อยแซ่บเนาะ นี่ อร่อยแล้ว <laughs> แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน แซ่บ เอาจานใส่เลย นี่ ชวบ ว้าว กินนำกันเด้อค่ะ